นมัสการดอสตอนไคเสให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tank World โลกของอาวุธ และเทคโนโลยีทางทหารวันนี้เราจะพาไปชมเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุด จากความร่วมมือระหว่างประเทศจีน และปากีสถานนั่นคือ JF สิบเจ็ด Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งภายนอกสมรรถนะ และภายในห้องนักบิน จะน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก JF สิบเจ็ด Thunder ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีรูปลักษณ์ที่เพรียวลมทรงพลัง และทันสมัย ตัวลำเครื่องทำจากวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงลดการสะท้อนของเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพปีกถูกออกแบบ ให้มีความเฉียบคมมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการบินที่ความเร็วสูงปลายปีกมีจุดติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมทำให้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องสมรรถนะ JF สิบเจ็ด Thunder Block สาม ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นอย่างเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบสาม ที่ได้รับการปรับจูนให้ประหยัดเชื้อเพลิง และเร่งความเร็วได้ดียิ่งขึ้น ทำความเร็วได้ถึง หนึ่งจุดหก มัคหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยบินประมาณ สองพัน กิโลเมตร และหากเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ จะสามารถขยายพิสัยได้อีกอย่างมาก ระบบเรดาร์ใหม่ อี เอส เอ แบบ เค เจ เจ็ด เอ ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิม ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง สิบห้า เป้าหมาย พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยขึ้นช่วยให้ JF สิบเจ็ด มีความสามารถในการป้องกันตัวสูงขึ้น และเจาะระบบของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับอาวุธที่สามารถติดตั้งได้ก็หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ พี เอล สิบ และ พี เอล สิบห้า ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ซี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ เค จี และระเบิดนำวิถีหลากหลายรูปแบบ รวมถึงสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรอง และระบบรบพิเศษ ได้ตามภารกิจทำให้ JF สิบเจ็ด กลายเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ภายในห้องนักบินก็ถูกปรับปรุงใหม่ ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นมีจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่แบบดิจิทัล Head Up Display แบบสามมิติที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลสำคัญขณะบินระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hands on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินควบคุมได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับเบาะที่นั่งแบบใหม่ สามารถรับแรง G ได้ดีขึ้นลดอาการเหนื่อยล้าเมื่อต้องบินในภารกิจที่ใช้เวลานาน เสียงตอบรับจากนักบินที่ได้ทดสอบ JF สิบเจ็ด รุ่นใหม่ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเครื่องที่ควบคุมง่ายตอบสนองรวดเร็ว และมีความมั่นใจในการรบมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน โดยรวมแล้ว JF สิบเจ็ด Thunder ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าประทับใจมาก ทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและความสามารถในการรบด้วยราคาที่ไม่สูงเท่ากับเครื่องบินรบรุ่นท็อปของชาติมหาอำนาจแต่สามารถตอบโจทย์การรบได้ครอบคลุมทำให้หลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจในการจัดหาเครื่องรุ่นนี้เข้าประจำการ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank World ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และรีวิวอาวุธทันสมัย จากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ